คุณแสงเหยียบผักของบุษบงนะเจ้าค่ะ
ผักของบุษบง พวกมึงเป็นแค่บ่าวไพร่ มีทรัพย์สมบัติเป็นของส่วนตัวได้หรือ กำเริบเสิบสาน ที่ดินทุกอนูของที่นี่เป็นทรัพย์สมบัติของกู มึงตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้อีเจียม
หรือจะให้กูตบ ฮะ
คุณสร้อยเจ้าคะ กราบขออภัยเจ้าค่ะ เมตตายายเจียมเถอะนะเจ้าค่ะ ยายเจียมแค่หมายถึงว่า บุตรเป็นคนปลูกเจ้าค่ะ
แล้วมึงถือดียังไงมาปลูกผักบนที่ของกู กูสั่งมึงหรือ อีกลอย
เจ้าคะ
ตบมัน